วันนี้เราจะปั่นจาก Gruyere นะคะ ไปที่ Montreux
และแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการปั่นที่ประเทศ Switzerland ของมินแล้วนะคะ เราจะไปกันที่ Lake Geneva และเที่ยวสถานที่สวยๆกันอีกค่ะวันนี้
ตอนนี้เราก็จะเดินทางด้วยรถบัสไปก่อนนะคะ ตอนเช้าเป็นวันที่ 5 แล้วค่ะ เดินทางจาก Gruyere นะคะ ไปที่ Montreux ค่ะ เดี๋ยวครึ่งทางเราปั่นเข้า Montreux กันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นชิลๆเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้เรานั่งรถโค้ชกันออกมาก่อนนะคะ เพื่อ skip เส้นทางภูเขาที่ต้องปั่นหนักๆ และเราก็มาเริ่มปั่นกันต่อตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เรามาเอารถลงแล้วนะคะ เตรียมตัวปั่นต่อค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไปที่ Montreux กันค่ะ
Down this direction. We now go that we reach the vineyards. We have to go a little bit that way and then go direction lake before.
เช้าวันนี้ได้เริ่มปั่นแล้วนะคะ อากาศเย็นสบายมาก 25 องศา แต่จริงๆมันดูเหมือนน้อยกว่านั้นนะ เพราะว่าฝนมันเหมือนครึมๆด้วย
เริ่มปั่นออกมาแล้วนะคะ จาก Gruyere เราจะเดินทางไปที่ Montreux
มาที่เนินเล็กๆนะคะ เริ่มไต่กันเลย
ซึ่งเส้นทางวันนี้จะมีการไต่เขาอยู่เยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งอยากไต่มากเลยค่ะ มาที่นี่อยากไต่เขา แล้วก็ชมบรรยากาศบนภูเขาเนี่ยไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว อยากเก็บประสบการณ์และความรู้สึกดีๆที่นี่ไว้เยอะๆนะคะ เส้นทางวันนี้ก็หลากหลายมากๆค่ะ จะวิวแตกต่างไปจากวันก่อนๆอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาโล่งๆซะส่วนใหญ่ค่ะ วันนี้เป็นเส้นทางทั้งขึ้นและลงเขานะคะ มีความสนุกสนานแตกต่างไปค่ะ
มินถามลูคัสมาว่าไอ้ก้อนๆเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เพราะว่าเห็นตลอดทางเวลาเราเข้าสู่แบบว่าหุบเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่ามันคือเกษตรกรเขาเก็บหญ้าแห้งไว้นะคะ เพื่อที่จะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยที่หญ้าที่หิมะจะปกคลุมเนี่ย จะได้เอาหญ้าตรงเนี้ยมาให้พวกวัว หรือว่าม้าแกะกินนะคะ เขาแรปไว้แบบเป็นระเบียบมาก วันนี้ก็จะเป็นลัดเลาะชนบทนะคะ เป็นแบบทุ่ง
ถ้าสังเกตเห็นวิววันนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างเป็นทุ่งโล่งกว้างค่ะ แล้วก็จะมีไต่เขาค่ะ
นี่ก็มีไต่เขานะคะ อันนี้คือต้นที่เขาเอาไปทำขนมปังโฮลวีตนะคะ ก็คือเหมือนธัญพืชนั่นแหละ ตรงนี้
คุณ Philipp,
เหมือนทุ่งข้าวสาลีเลยนะ
also drink.
<laughs>
Drink and eat.
มา Switzerland ครั้งนี้นะคะ ได้สัมผัสเกือบทุกรสชาติเลยค่ะ แล้วก็เกือบทุกวิวเลยนะคะ เส้นทางมุ่งหน้าไปสู่ Montreux นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีไร่มีพืชมีสวนเยอะมากๆเลยนะคะ เส้นนี้
ไต่นะคะ
เราก็ปั่นอยู่ในที่โล่งๆ เป็นทุ่งกว้างๆ และแบ่ง layer ชั้นสีแบบนี้ค่ะ มีขึ้นมีลงนะคะ ตอนไหลลงนี่สนุกสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทางที่ไม่มีรถเลยนะคะ ไหลลงยาวๆโล่งๆ มองเห็นทางข้างหน้าอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลย เพราะว่าที่นี่มันเหมาะสำหรับการปั่นจักรยานมากๆนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังผ่านสนามกอล์ฟนะคะ กำลังไดฟ์กอล์ฟกันเลย ตอนนี้เราก็มาแวะที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อฉี่แล้วก็เติมน้ำค่ะ แวะพักแป๊บนึง ตอนนี้ปั่นมา 17 กิโลเมตรแล้วค่ะ อากาศก็ 25 องศา
พักเข้าห้องน้ำเติมอาหารเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ปั่นกันต่อค่ะ
ตรงนี้ก็มา เลียบริมทะเลสาบเจนีวาแล้วนะคะ ก็เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดใน Switzerland นี่ก็เป็นไร่องุ่นด้วย นี่เป็นไร่องุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ไต่ 12% ไร่องุ่น 13% แล้ว
Montreux นะคะเป็นเมืองเล็กๆริมทะเลสาบเจนีวาค่ะหรือว่า Lake Geneva ที่ล้อมรอบด้วยไร่ไวน์และมี background อลังการด้วยเทือกเขาแอลป์ค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมืองนี้จึงเป็นบ้านพักตากอากาศของคน Swiss รวมถึงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ popular อีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่ามุมไหนๆเราก็จะเห็นเทือกเขาแอลป์เด่นชัดหลังทะเลสาบเจนีวาตลอดเวลา ซึ่งที่นี่ยังมีปราสาทชินยองที่เราสามารถล่องเรือเก๋ๆไปดูความยิ่งใหญ่และความสวยงามของที่นี่ได้อีก
ตอนนี้มัทเทียสนะคะ อธิบายบอกว่า หมู่บ้านตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่แพงที่สุดใน Switzerland นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น Lake Geneva นะคะ แล้วก็ มินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงแพงที่สุดเขาบอกว่ามันทั้งติดทะเลสาบแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นภูเขาด้วย แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบ millionaire ก็คือ มีคนรวยนะคะ ที่มาซื้อบ้านที่นี่แล้วก็รวมถึงคนรัสเซียด้วยนะคะ ก็แต่จริงๆวิวคล้ายๆเชียงใหม่เหมือนกัน <laughs> แต่เชียงใหม่ไม่มีทะเล แล้วอ๋อรถไฟมาพอดี
และเส้นวันนี้นะคะก็จะมีหลากหลายอารมณ์อย่างที่มิ้นบอกค่ะมีทั้งผ่านหมู่บ้านเล็กๆนะคะแต่อาจมีไต่กันหน่อยค่ะในหมู่บ้านทางอาจจะมีความแคบนิดนึงนะคะแต่รถไม่ค่อยมีค่ะวันสุดท้ายนี่ได้ปั่นหลายอรรถรสมากๆเลยค่ะ ซึ่งเวลาเราปั่นนะคะวิวขวามือก็จะเป็น Lake Geneva นะคะส่วนซ้ายมือก็จะเป็นไร่องุ่นค่ะทุกคน
Slowly getting ready. The light soon turns on green.
ช่วงนี้ก็จะเป็นเส้นทาง rolling ค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ซึ่งมันก็สนุกดีนะ วิวด้านล่างก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศของคน Swiss หรือว่าของคนที่มาซื้อบ้านที่นี่นะคะ อย่างที่มาเซียสเล่าให้เราฟัง ซึ่งเส้นทางขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ถ้าไม่ไหวไม่ต้องกลัวค่ะทุกคน เพราะว่ารถ service ตามก้นเราตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะยางแตกต้องการน้ำต้องการเจลต้องการอาหาร หรือว่าอยากจะขึ้นรถตอนไหนนะคะ ก็ได้เสมอค่ะ เขาไม่ทิ้งเราแน่นอน การดูแลบริการอย่างดีนะคะ ถ้าเราไปกับ World Connection ซึ่งในทริปนี้นะคะ ตลอดทั้งทริปเราไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ การปั่นแต่ละวันนะคะ มีลูคัสเป็นไกด์นำทาง มีไกด์คอยให้ความรู้ มีรถ service คอยบริการ เรื่องขนกระเป๋าอะไรไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ กระเป๋าไปกับเราทุกที่ค่ะ แล้วมีคนช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะตอนปั่นนะคะ หรือว่าตอนที่ไปเที่ยวนะคะ ทุกๆมื้อเนี่ยพิเศษมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่า ไม่รู้จะกินอะไรเขาจัดไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ระยะทาง 32 กิโลเมตรนะคะ เราใกล้จะถึงเมืองแล้วนะคะ Montreux
และตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าเรากำลังปั่นเข้าใกล้ตัวเมืองกันแล้วค่ะ เราก็ได้กลับมาสู่เมืองใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นผู้คนมากมายนะคะ ออกมาทำ activity ไม่ว่าจะริมทะเลสาบหรือว่านั่งชิลนะคะ คือคนที่เนี่ยเขาออกมา พักผ่อนด้านนอกเนี่ยเยอะกันมากๆเลยนะคะ เมืองเวอร์แวร์นะคะ ตรงนี้เป็นอีกเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ติดทะเลสาบเจนีวานะคะ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองโลซานและเมือง Montreux ค่ะ เป็นเมืองต้นกำเนิดของบริษัทเนสเล่นะคะ ที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี และที่นี่ยังเป็นบ้านของชาลีแชปลินอีกด้วยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นชาลีแชปลินนะคะ ที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปด้วย ครูซออกไปแล้วค่ะ
ต่างๆของทั่วโลก แล้วส่วนส้อมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการกิน ของชาวยุโรป ซึ่งเขาจะใช้ส้อมในการกิน เขาก็เลยเอาส้อมเนี่ยมาไว้เป็นสัญลักษณ์ใช่
อันนี้พิพิธภัณฑ์ของเนสเล่นะคะ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของอาหารอย่างที่พี่จอนบอก
ปั่นลัดเลาะเส้น Lake Geneva นะคะ ซึ่งจะทำให้เราเห็นผู้คนนะคะที่ออกมาเที่ยวด้วยทั้งธรรมชาติด้วยนะคะ ก็เป็นเส้นทางชิลๆที่เราจะได้เห็นบรรยากาศอะไรหลาย ๆ อย่างของเมือง Montreux เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนอนกันที่ในเมือง Montreux และพรุ่งนี้ก็จะบินกลับประเทศไทยแล้ว การได้มีโอกาสนำจักรยานคู่ใจออกมาปั่นในประเทศที่สวยงาม แล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะๆเนี่ยมารู้สึกว่าได้ซึมซับความสุขอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ตรงนี้คือรูปปั้นเฟรดดี้เมอร์คิวรีนะคะ
อ๋อ
Well done.
Yes.
Yeah, well done. <laughs> วันนี้จบแล้วค่ะ 40 กิโลเมตรนะคะ ถึงโรงแรมเรียบร้อย แพ็ครถกันค่ะ
การปั่นวันสุดท้ายนะคะ พอปั่นถึงค่ะ มินก็จัดการแพ็ครถด้วยตัวเองนะคะ เตรียมตัวที่จะบินกลับในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในเมือง Montreux และได้ทานอาหารที่ Montreux กันค่ะ
มื้อสุดท้ายของวันนี้ทานอาหารจีนค่ะ
มา ตอนไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่เผ็ด
แซ่บแน่นอน รวมทัวร์เลย
ก็ประมาณนี้แหละผมว่า
ประมาณนี้เลยครับนี่
วันสุดท้ายแล้วมีความอยากอาหารไทย แต่มีร้านอาหารจีนนะคะ ก็ ทดแทนความแซ่บกันได้มาอีกแล้ว
แดง เหลืออีกอันนึงปุ๊บเหมือนทัวร์เลยก็คือไก่ทอด แต่มันเปรี้ยวนะ
พอทานดินเนอร์เสร็จนะคะ มินก็ออกมาเดินเที่ยวเล่นเพื่อถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ เก็บความทรงจำกลับบ้านกันนะคะ วันนี้ก็ได้เดินเที่ยวกันอย่างอิ่มหนำเพราะว่ามืดช้ามากๆค่ะ และก็ถึงเวลาต้อง bye bye Switzerland นะคะ กลับมาถึงไทยก็เรียกแท็กซี่คันใหญ่ เอากระเป๋าจักรยาน กระเป๋าเดินทางและกระเป๋าเป้กลับบ้านกันนะคะ เพื่อนๆอยากไปทริป Switzerland นะคะ สามารถติดต่อกับ World Connection ได้เลยนะคะ